ปล่อยออโต้มันก็ได้อยู่แหละนะว่าไหม อยู่แต่บ้านวันนี้ลูกน้องหยุดงานนะครับ เพราะเนี่ยเราทำการเขาเรียกว่า คัดแยกพวกอลูมิเนียม ทองแดง ทองเหลืองตะกั่ว เหล็กขายนะในช่วงโควิด วันนี้เขาหยุดก็เลยไม่ได้ยินเสียงป้งป้งปังปัง นะ จริงๆก็อยากจะพา ออกไปเดินดูข้างนอกยังแต่กลัว ฉะนั้นหมาเยอะไม่ค่อยถูกกับหมา อยู่นครปฐม ก็ใกล้กรุงเทพนิดนึง มีงานก็วิ่งเข้าไปได้แต่ตอนนี้ไม่มีโควิด นะ ก็มีแต่คุยกันแบบทางวิดีโอ นะครับ เอ๊ะ เสียงอะไร ฝนเพิ่งตกเสร็จครับ มันก็ไม่เรียกว่าตกมันปล่อยๆเป็นละอองเหมือน เราฉีดสเปรย์เนี่ย ดูต้นมะม่วงมาบ้านผมมีต้นมะม่วงนะ น่าจะดูทำไมวะเนาะต้นมะม่วง คือมันมีความพิเศษไง มันเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์ อยู่ตรงไหนล่ะดูไหม นี่มะม่วง เขาเรียกว่า เขียวเสวย แม่นะใช้ได้เลยพระอาทิตย์ยามเย็น มีอีก เนี่ย เปรี้ยวผมไม่ค่อยกินครับ อายุมากแล้วเข็ดแข้วเข้าใจไหม <laughs> คนไทยเรียกเสียวฟัน เนี่ยอันนี้เปรี้ยว โอ้โห เนี่ยแหละ เขาเรียกอะไร ชิ้นงานที่ ทำเกือบเสร็จแล้วนะอันนี้เป็น ชุดเกียร์น่าจะรถ ใหญ่พอสมควรนะใหญ่เขาก็แยกแล้วน้องผมแยกแยะ หมาหอน เฮ้ยหมาเห่า เอาไว้ปะ นี่เลยใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วนิดนึง นิดเดียวก็เสร็จ ตั้งออโต้เลยกันนะ อันนี้ก็ เป็นตัว เขาเรียกว่า ชุดเกียร์ ชุดเครื่องเกียร์ของมอไซค์เกียร์ออโต้ พวกนี้ จะมีราคานะครับ แล้วมีเขื่อนด้วยนะอยู่บ้านมีเขื่อนด้วย อยู่บ้านมีเขื่อนด้วยเนี่ย แต่ว่ามันแห้งแล้วนะ <laughs> มีเขื่อนด้วย เดี๋ยวปล่อยออโต้ดีกว่าเนาะ โอเคนี่ทำไง ถ้าปล่อยออโต้แล้วถ้ามันไม่จับหน้ามันก็มืดๆอย่างเงี้ย ต้องออกก็ได้วะ ส่วนอีกกองหนึ่งตรงนู้น ตรงนู้น อันนั้นยังไม่แยกเพิ่งแยก เป็นร้อนๆหนาวๆนะทุกวันนี้นะอากาศแปรปรวนเนาะ สงสัยเป็นเพราะ เขาเรียกว่าอะไร สภาพอากาศมัน เกิด การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะ แบบนี้ นานๆเจอหนาวที หนาวก็มากสุด วันครึ่งแบบนี้ คนเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรคุ้นตาผมเท่าไหร่นัก เพราะเป็นคนไม่ค่อยจะคบใครเท่านี้ครับ ส่วนใหญ่อยู่ที่บ้าน ไปร้านกาแฟ ไม่ค่อยสุงสิงกับรู้จักมากก็วุ่นวายนะถ้าสนิทกันมากเขาก็ไม่ค่อยจะนั่น บางทีก็มาขโมยของ ก็ดำเนินคดีไปนะ ถ้าเอามาคืนเราก็ถอนแจ้งความ อากาศเรียกว่าดีเลยนะทุกคนนะ ต่างจังหวัดบ้านนอกเนี่ย ห่างจากกรุงเทพนิดเดียวนะแต่ต่างกันราวฟ้ากับเหว <laughs> มันไม่ได้เดินทางก็เซ็งนะตั้งแต่โควิดมาแล้วก็กลัว ลืมไปตัวนี้ใช้แบตไม่ดีแบตเสื่อมกำลังจะพูดอยู่พอดีดันดับกล้องดับ <laughs> ก็จะพูดอะไรว่าปกติก็